อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมี ตะเพียนด้วยเว้ย
อ้วนเลยอ้วนเลยทำไมมีแต่ตัวน้อยทำปลาร้าเฮ้ยโอ้ยเจียวบอง
ตะเพียนเยอะตะเพียนเยอะ
อุ้ยตะเพียนสามตัวตัวเล็ก
จิ้มเลยเนี่ย จิ้มบอง
อือหือ
โอ
เอาเว้ย
เยอะเยอะ
้
ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้
ยอด
อุ้ยนี่ก็เยอะ
เฮ้ยปลาอะไรตัวใหญ่
ไปโก
ตัวใหญ่นะ
โกกฮะโกกตัวใหญ่
โกโก
โอ้
ทำไมตะปิ่งมันงออย่างเงี้ยใครไปทำอะไรเนี่ย
แค่นี้แหละไม่เวลาไป อือ
ตะโกกฮะตัวใหญ่ฮะอือหือ
โอ้ตัวใหญ่มันเริ่มเลยอุ้ยเกล็ดมันสวยอ่ะ มันเหมือนปลาตะเพียนเลย
สวัสดีครับผมหลังจากเปิดเทอมนะฮะผมก็ห่างเหินจากการออกข้างนอกมานานนะผมเพราะว่าปั่นการบ้านอยู่ฮะ วันนี้ฮะก็เลยออกมาตากลมสักหน่อยฮะกับคุณพ่อครับผมมายกยอฮะชิวๆครับผมวันนี้มาชิวๆฮะ
โอ้โห
เนี่ยมาเก็บลูกปลาฮะเต็มเลย
โอ้โห <laughs> เก็บลูกปลา
สองช็อตแรกที่
เก็บ
ไม่ไม่ยกก็ยังมีปลานะไม่ปลาไม่หมดคลองทีนะ
เห็นฮะเต็มเลยฮะ ใช่ครับผมก็มีลูกปลาเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีเป็นฤดูฝนด้วยปลาบอพันธุ์ฮะแล้วก็เป็นอย่างนี้
ตกไหม เอออย่างนี้
เอ้าไอ้กิว
เฮ้ยไงแชมป์ไม่เจอกันนานเลยเว้ยเพื่อน
มานี่มานี่มานี่
โอ้โห เป็นไงบ้าง
โย่เป็นไงบ้างวะ
โหสบายดีเว้ยเพื่อนเฮ้ยแชมป์มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย
เออ อะไรวะ
เอ็งเห็นหนังคนตรงนั้นปะเออผมเจอคนโรคจิตอ่ะ
อ่า ใช่เหรอ
เออจริงๆมันมาขอจับตูดอ่ะ
ฮะ
ขอจับตูดได้กับแบบซี่หนึ่งขวดอ่ะ
เอ้า โอ้โหมึงหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยขนาดมีคนมาขอจับตูด
เออ เออจริงๆอ๋อดีนะที่กูรู้ตัวทันอ่ะเลยวิ่งหนีมาก่อนเว้ย
เอ้าแล้ว เป๊ปซี่ในมือมึงเนี่ยเอามาจากไหนวะ
เอ้ย ครับใจเย็นนะเว้ย
ฮะ
อันเนี้ยไปซื้อมาแต่มันจะเป็นมุกเออมันจะเป็นมุกเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อ อ๋อเป็นมุกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
มันเป็นมุก
จับตูดกูไหมน่ะ
เฮ้ยมันเป็นมุกจริงๆเฮ้ย
อะไร อะไรอะไรของมึงอะไร
แชมป์อย่าเฮ้ยแชมป์เฮ้ยแชมป์อย่าแชมป์อย่าอย่าแชมป์อย่า
ไอ้คิว
ฮะ
มึงมึงมึงเป็นไหมน่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ฮะ มึงมึงเอาจริงไหมน่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นจริงๆไม่เป็น
อะไรของมึงน่ะ
อย่าอย่าอย่าเฮ้ยไม่เป็น
อย่าอย่า
อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยแชมป์
อย่า อย่า
อุ้ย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  อะไร
นี่ลง
เฮ้ย
อีหยัง อะไร
นี่ฮะปลากระสงฮะที่ เอฟ ซี หลายๆคนอยากจะเห็นอยากจะดูนะ
ฮะปลากระสงเหรอ
นี่นะน้องเขาตักได้นะนี่
เฮ้ย
นี่ เห็นนะ
เงือเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออนี่เด็กแถวนี้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ยอดเลย
สุดยอดเลยนม
นี่ยังไงอะน่าเอาไปเลี้ยงอะ
เฮ้ยเฮ้ยขอขอซื้อต่อได้ปะได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยนมซื้อต่อแล้วเปล่า
ได้
ได้เหรอ
งี้ พกเงินนะปะ
เอาเงินมาเปล่าเอาเงินมาเปล่า เฮ้ยเอาเงินเปล่า
เฮ้ยยังไม่เลิกอีก
เฮ้ย เอาเงินมาเปล่า
มีอยู่มีอยู่เท่าไหร่อยู่ห้าบาทห้าบาทได้ปะ
เอาแบบก็เอา
เอาปะเอาเอาเอา
เอา
เอาใช่ไหมโอเคโอเค
เอา ขอขอได้ปะ อันนี้อ่าไปไป
เอาไปเอาไปเอาไปเออ
เฮ้ย
เอ้ยให้น้องน้องเขาใจดีกระสง
กระส่งห้าบาทก็ให้เลยเฮ้ย
โอ้โหดูฮะ
กระสงแล้วไปทำอะไรใส่ตู้เหรอ
นี่ฮะ ใช่
ให้มันส่งลงกระชอนได้ปะน่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 เอากระชอนมาคืน
คิว จะเอาทุกอย่างเลยนะ
เดี๋ยวยืมก่อนเดี๋ยวยืมก่อนไปคิวไปกลับไปดูผลงานเราดีกว่า
จ้ามึงช่วยกูถือเลยดิ
เออถือ
อ้าว
เฮ้ย
มาเถอะไหวนะคนเดียว
เร็ว
มาครับทุกคน เรามาดูกระสงกันฮะ
โอ
โอ
นี่ฮะ
้
อุ้ยถือว่าตัวให้ญ่นะ
หล่อเท่
โอ้เขาเก่งมากเลยนะชนได้ฮะพ่อเรายังชนไม่ได้นะ
ลูกปลา
ยอดนี่กระส่งนะตัวเป็นเป็น
นี่ฮะ พอตักขึ้นมาแล้วนะเป็นแบบนี้เลยนะ
ตัวเป็นเป็น เฮ้ยว่ายสวยว่ะว่ายเหมือนปลาช่อนเลยอะ
อืม
เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
ใช่ นี่ปลาที่เราได้ใช่
ปลาที่เราจับได้วันนี้นะ
ยอดอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
โอ
ผส้มที่สวยทุกคนนะ
อืม ดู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 
อืม ดูดิเห็นไหมเกล็ดมันเหมือนจะเรืองแสงได้ด้วยนะขาวๆหน่อยๆเห็นไหม
เออ
มันสะท้อนแสงหน่อยๆนะ
เออเออเนื้อจริงนะดูดิโอ้โหเปรียวเลยแข็งแรง
ใช่ใช่ อือฮึเอาละครับวันนี้ก็ได้ปลาสมใจนะฮะไปตากอากาศนะผมแล้วก็ได้ปลากระสงมาฮะตัวละห้าบาทนะผม
โอ้โห
ลืมพกตังไปฮะมีอยู่ห้าบาทคุ้มเลยฮะโอ้โหแล้วน้องเขาเอาด้วยฮะใจดีมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะขอไปจัดการกับพวกปลาน้อยทั้งหลายนี้ก่อนนะครับว่าจะเอาไปหมักปลาละเอ้ยจะเอาไปทำไงต่อดีครับผม
เนาะ หมักมาละ
วันนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฮะ
อืมตกลงได้เป๊ปซี่มาไงเนี่ย
บาย เออเฮ้ยเขาไปขโมยเข้ามาเออ
รู้สึกได้กำลังใจเลยคิวฮะ
ขโมยจริงๆ